ขอต้อนรับสู่กิลด์ HAMMER ในเซิร์ฟ ดี ไอ และฝากเป็นกำลังใจให้กับน้าทอมและสมาชิกในกิลด์ทุกท่าน
สวัสดีครับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอัปเดต war เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาที่ผ่านมานะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปอัปเดต war เดี๋ยวมาดูในส่วนของทวิตนะครับ
Please, let the disaster fall on me alone.
ก็เป็นทวิต drop drop ของรางวัลมากมายเลยนะ
Lancelot,
ครับ
I won't see you again.
ถ้าผู้เล่นใหม่ท่านใดสนใจก็ เข้ามาในทวิตได้เลยครับ มาดูกิจกรรมที่ระบบได้ทำไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นผู้เล่นก็ทำการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเกี่ยวกับเกม Conqueror's Blade ถ้าเราดูแล้วตามระยะเวลาที่กำหนด เราก็จะได้ไอเทมนะครับ ตัวนี้เป็นไอเทมที่ผมได้รับแล้วนะครับ ได้รับแล้วในเกม ก็น่าสนใจนะครับ นี่มีพรีเมียมด้วย
Let the disaster fall on me alone.
เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะ ถ้าผู้เล่นใหม่สนใจนะครับ ก็เข้าไปล็อกอิน เข้าไปสมัครกัน ในทวิตนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน ผู้เล่นใหม่ก็จะได้ของแบบนี้นะครับ หมดเขต เก้า มกรานะครับ เก้า มกรา รีบๆกันหน่อยนะครับ ก่อนจะไปช่วงอัปเดต Territory War นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิลด์ไทยในเซิร์ฟ ดี ไอ นะครับว่ามีความ active ขนาดไหนนะครับ HAMMER นะครับ กับ Alliance G นะครับ ก็อยู่ที่เลเวล ห้า นะครับ กับผลงานที่ผ่านมาเมื่อวันอังคารวันที่ ยี่สิบหก ก็ สอง หมู่บ้านครับ จำนวนสมาชิกตอนนี้ แปดสิบ คนนะครับ ลำดับต่อมาครับโฟนิกอยู่ที่เลเวล สี่ นะครับ ผลงานก็ สอง หมู่บ้านครับ สมาชิก แปดสิบหก คนนะครับ ลำดับต่อไปครับ ราชาแห่งสนามรบ ตอนนี้อยู่ที่เลเวล สาม ผลงาน war ไม่มีนะครับ อาจจะไม่ได้ war แล้วก็สมาชิกทั้งหมด แปดสิบสี่ คนนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าสมาชิกทั้งหมด แปดสิบสี่ คนนี้ จะ active กันหมดหรือเปล่านะครับ ก็ดูที่จำนวนเลเวลแล้วกันนะครับ ถ้ามีสมาชิก active เยอะเลเวลก็ จะขึ้นไวนะครับ สำหรับราชา ถ้าตาแหนมดูอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะตาแหนมนะ คิดถึงนะ อย่าปล่อยให้สมาชิก ต้องเล่นเดียวดายนะครับ เข้ามาดูลูกกิลบ้าง นะ แล้วก็ติดต่อผมด้วย <laughs> อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับ เป็นการอัปเดตกิลไทยในเซิร์ฟ ดี ไอ นะครับ ว่ามีความ active ขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงต่อไปก็ เดี๋ยวไปดูการอัปเดต Territory War กันเลยครับ Territory War เมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับ เอาที่สำคัญเลยนะครับ เหตุการณ์แรกนี้ ก็จะเป็นอาริอันของ สามแปดหก นะครับ สิงห์แดง ก็ได้ทำการลุกคืบลงมาด้านใต้นะครับ ไล่บทขยี้กิลต่างๆนะครับ แล้วก็ลามมาถึงจุดนี้เลยครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นปราสาทของ อาริอันเรานะครับ ตอนนี้ถูก สามแปดหก ยึดไปแล้วด้วยจำนวนคนที่มากกว่า ประกอบกับ กิล HAMMER แล้วก็พันธมิตรของเราก็ จำนวนคนตอนนี้ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีติดขัดอยู่บ้าง มันจึงทำให้เราเสียหมู่บ้านนะครับ เสียหมู่บ้านไป ตอนนี้ HAMMER ก็จะเหลืออยู่สองหมู่บ้านนะครับ ก็จะเหลือเซตเทล แล้วก็อันหยานนะครับ ส่วนปราสาทก็ยังตึงกำลังได้นะครับสำหรับอาริอันเราแล้วก็ อาริอันเราอีกกิลนึงนะครับ ก็ขยับไปทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ขึ้นบนไป ส่วนพันธมิตรเฟลลี่เฟลลี่เรานะครับเฟลลี่อาริอันด็อกกับ เซเว่นสตาร์ แล้วก็สามร้อย อันนี้ก็ยังตึงพื้นที่อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วในส่วนของ สิงห์ขาวนะครับอาริอันสามแปดหกก็จะยึดพื้นที่ด้านบนซ้ายแล้วก็ ข้ามชายแดนมาที่ ชายแดนของเมืองหลวงของออโกเลียนะครับ ทวีปนี้ ก็กินพื้นที่สีม่วงเข้ามาหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นของสามแปดหกนะครับ ซึ่งเขามีกำลังมากกว่าเรา เยอะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่อองโกเลียก็เริ่มก็เปิดแล้วก็จะมีบางกิลนะครับ เข้าไปยึดพื้นที่ได้จำนวนมากมาย แล้วก็จะมีเมืองบางส่วนนะครับ ซึ่งเลเวลของกิลแต่ละกิลนั้น ยังไม่ถึงนะครับ ก็ ยังไม่สามารถเข้าตีเมืองของ กิลรักษาความปลอดภัยได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรออัพเลเวลไปนะครับ ส่วนทวีปขวานี้ ก็ส่วนมากก็จะเป็นของกิลรักษาความปลอดภัยนะครับ ก็ยังมีเลเวลสูงอยู่ กิลอื่นก็ยังไม่สามารถเข้าตีได้ ก็จะมีเพียง จะมีเพียงบางส่วนนะครับ บางส่วนก็เข้ายึดพื้นที่ได้ตามหมู่บ้านต่างๆอ่าอันนี้ก็เป็นของโฟนิกนะครับ ของกิลไทยนะครับ ก็มีสองหมู่บ้าน อ่าสำหรับวอร์น่านะครับ วอร์น่าวันที่สามสิบ สามสิบนี้ ก็จะ ใกล้กับเทศกาลปีใหม่ก็ผู้เล่นบางท่านก็อาจจะลาวอนะครับ ก็อาจจะวอได้ไม่เต็มที่ ผลงานวันเสาร์นั้นก็ อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ น่าจะรอหลังปีใหม่ก็จะมีความพร้อมมากกว่านี้นะครับ สำหรับปัจจัยเลยนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ HAMMER ต้องเสียหมู่บ้าน ก็เป็นไปได้ ว่าเกี่ยวกับกำลังพลนะครับกำลังพลของสามแปดหกนั้นมีมาก แล้วก็ ผู้เล่นของ HAMMER นั้นมีน้อยจึงไม่สามารถที่จะ ทำการ defense บาลการ์ดได้นะครับ เพราะว่าบาลการ์ดนี้ข้าศึกได้ตั้ง field camp ประมาณสาม field camp แล้วก็ คนอีกจำนวนมากนะครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำลาย field camp ได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ pursuit ของผู้เล่นศัตรูรอบๆหมู่บ้านนะครับ ก็ทำให้เราเสียหมู่บ้านไป ด้วยกำลังพลที่น้อยกว่าครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาไว้วอหน้าสามสิบหรือว่าอาจจะหลังปีใหม่ก็ น่าจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับแล้วก็อาจจะมีการวางแผนกับ พันธมิตรของเราเกี่ยวกับแผนการวอครับ อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆนะครับสำหรับวันอังคาร เราก็เสียหมู่บ้านไปก็ไม่เป็นไรครับก็สนุกสนุกกัน สนุกสนุกกันครับกับ Territory War กับ HAMMER นะครับ เดี๋ยวอัปเดตหน้าวันที่สามสิบนะครับวอลวันที่สามสิบเดี๋ยวจะมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับว่า HAMMER จะทำผลงานได้ ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้ดีกับกับวันอังคารนะครับเรื่องปืนใหญ่ เรื่อง unit แล้วก็เรื่อง ของสมาชิกแต่ละท่านนะครับในการเตรียมตัว เราต้องพร้อมนะครับการสั่งการกับหัวหน้าปาร์ตี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขกันนะครับไปแก้ไขกันอันนี้ไม่เป็นไรครับ โอเค สำหรับการอัปเดต ของ Territory War วันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการข้อมูลสอบถามมาได้ใน Discord ของ HAMMER นะครับ ถ้าสนใจเข้าร่วมกับ กิลด์ HAMMER ก็สมัครเข้ามากันนะครับเข้ามากันเยอะมาร่วมสนุกกัน พร้อมกับ กิจกรรมมากมายของทาง HAMMER ที่จัดไว้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เหมือนเดิมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆมาให้ กับผู้เล่นใหม่ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ